ข้อสิบห้า การสร้างคำในข้อใดแตกต่างจากข้ออื่นๆ ข้อหนึ่ง ขัดข้อง หมายปอง ข้อสอง ลู่ทาง แก้ไข ข้อสาม คล้อยเคลื่อน ย่อหย่อน ข้อสี่ เย็นเย็น ตั้งหน้า อ่ะ เขาถามถูกไหมว่า ข้อไหนเป็นการสร้างคำจากข้ออื่น เอ้ย ขอโทษที ข้อไหนเป็นการสร้างคำโดยที่แตกต่างจากข้ออื่นนะ ดูคำว่าแตกต่าง น้องก็เริ่มดูก่อน ก่อนที่จะทำข้อนี้พี่อยากให้น้องรู้จักสามคำ พี่ถามก่อนว่าการสร้างคำใหม่ๆเนี่ย มันมีอะไรได้บ้าง การสร้างคำ การสร้างคำมันมีทั้งหมดสามแบบถูกปะ มีคำอะไรบ้างนะ มีคำประสม มีอะไรอีกคำซ้อน แล้วก็คำอะไรนะ ที่คล้ายๆกันเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าคำซ้ำ เพราะฉะนั้นการสร้างคำเพื่อให้เกิดเป็นความหมายใหม่เนี่ย มีทั้งหมดสามอันคือคำผสม คำซ้อน แล้วก็คำซ้ำ ถามว่าสามอันนี้แตกต่างกันยังไง น้องก็ต้องรู้ก่อนว่าถ้าพี่พูดถึงคำผสมเป็นคำแรก คำผสมคำแรกเนี้ยหมายความว่าเป็นคำมูลสองคำ เป็นคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไป มารวมกันแล้วเกิดเป็นความหมายใหม่ อย่างเช่น อย่างเช่น ความหมายใหม่ ถ้าพี่พูดถึงคำว่าลูก อ่ะ เดี๋ยวพี่เอากระดาษมา ถ้าพี่พูดคำว่าลูก พี่ถามว่าลูกคืออะไร ลูกก็คือทายาทของพ่อแม่ที่ให้กำเนิดมาถูกไหม แล้วพี่พูดคำว่าเสือ เสือคืออะไร เสือก็คือสัตว์ป่าชนิดหนึ่งถูกไหม ที่มีความโหดร้ายใช่ปะ แต่ถ้าเกิดพี่เอาลูกกับเสือมารวมกัน กลายเป็นลูกเสือ น้องทุกคนก็ต้องเคยเรียนถูกไหมว่าลูกเสือคืออะไรเอ่ย ลูกเสือก็คือเหมือนเป็นวิชาหนึ่งหรือเป็นอาสาสมัครถูกไหม อ่า เพราะฉะนั้นการที่รวมคำสองคำแล้วความหมายเปลี่ยนไปจากเดิมเลย อันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นคำผสม ส่วนคำซ้อน ก็คือเป็นการเอาคำที่มีความหมาย ความหมาย คล้ายกัน หรือความหมายตรงกันข้ามกันก็ได้ ตรงข้าม แล้วปรากฏว่าไอ้ความหมายคล้ายกันหรือความหมายตรงกันข้ามกันเนี่ย รวมกันแล้วเกิดเป็นคำใหม่ ซึ่งคำใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่มัน อันนี้คือคำใหม่นะพี่เขียนผิด เป็นคำใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ความหมายมักจะคล้ายๆเดิม อย่างเช่น คำว่าอะไรนี้ พี่พูดคำว่าจิตใจ ซึ่งจิตก็แปลว่าใจถูกปะและใจก็แปลว่าใจรวมกันก็ยังแปลว่าเหมือนเดิมถูกไหมก็คือจิตใจหรืออย่างพูดว่าแจ่มใส แจ่มก็แปลว่าดีสดใสสดใสก็ดีถูกไหมรวมกันก็คือเป็นคำที่คล้ายๆกันนั่นเอง ทีนี้อันนี้คือคำซ้อนถูกไหมแต่คำซ้ำคือคำที่เหมือนกันเลยแล้วเอามารวมกันอย่างเช่นคำว่ากล้วย พี่พูดใหม่สองคำคือกล้วยกล้วยถูกปะแทนที่กล้วยจะแปลว่าผลไม้กล้วยกล้วยแปลว่าง่ายอะไรเงี้ยอันนี้คือการเกิดคำใหม่ๆนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้วิธีการเกิดคำใหม่ๆสามคำคือคำผสมคำซ้อนและคำซ้ำเราก็มาดูซิว่าเฮ้ยไอ้สี่ข้อนี้มีอะไรที่ใช้ในการสร้างคำบ้างอย่างข้อหนึ่งขัดข้องพี่ถามว่าขัดกับข้องเป็นคำที่มีความหมายอะไรกันเอ่ยความหมายคล้ายกันถูกไหมและพอมารวมกันปุ๊บก็ยังเป็นความหมายเรื่องเกี่ยวกับการถูกขัดการข้องแล้วก็ทำให้มันไม่เรียบเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นข้อนี้แหละก็ใช้เป็นเขาเรียกว่าใช้วิธีของคำซ้อนถูกไหม ส่วนหมายปองก็คือคำซ้อนอีกถามว่าทำไมคือคำซ้อนเพราะหมายก็แปลว่าที่ต้องการปองก็คือต้องการเล็งไว้อะไรอย่างนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นหมายปองก็แปลว่าเป็นที่ต้องการนั่นเองเพราะฉะนั้นคำนี้ก็ถือว่าเป็นคำซ้อนเหมือนกัน ทีนี้มาดูข้อสองบ้างยังไม่ตอบนะเพราะเขาถามว่าข้อไหนแตกต่างจากข้ออื่นข้อสองมีคำว่าลู่ทางคำว่าลู่ก็แปลว่าทางเดินถูกไหมหรือทางวิ่งอะไรก็ได้ส่วนคำว่าทางก็แปลว่าทางสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันเลยรวมกันก็เป็นคำซ้อนเหมือนกันอีก ส่วนคำว่าแก้ไข แก้ก็แปลว่าทำให้ดีขึ้นหรือทำให้ปัญหานั้นมันลดลงถูกไหมไขก็เหมือนทำให้ปัญหามันคลี่คลายความหมายก็คล้ายๆกันรวมกันก็คล้ายกันก็คือเป็นคำซ้อนนั่นเองส่วนข้อสาม คล้อยเคลื่อนคำว่าคล้อยก็แปลว่าขยับหรือเปลี่ยนทิศหรือเปลี่ยนตำแหน่งถูกปะเคลื่อนก็แปลว่าเปลี่ยนตำแหน่งเหมือนกันฉะนั้นคล้อยเคลื่อนก็เป็นคำซ้อนเหมือนกัน มาดูอีกคำหนึ่งย่อหย่อนย่อก็คือทำให้เล็กลงถูกปะหย่อนก็คือคล้ายกันก็คือทำให้เล็กลงเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำว่าย่อหย่อนเนี่ย หรือว่าจริงๆไม่ได้ให้เล็กลงก็ได้หมายถึงว่าทำให้มันมี ทำไงอะหย่อนเหมือนแบบหนังหย่อนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็อธิบายไม่ถูกประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นคำซ้อนเหมือนกันเพราะความหมายใกล้เคียงกันและรวมกันก็ยังเป็นความหมายคล้ายๆเดิมแต่ถ้าน้องมาสังเกตข้อสี่น้องเจอคำว่าเย็นเย็นตะกี้พี่พูดว่าอะไรนะคำสองคำที่มีความหมายที่เหมือนกันเลยเนี่ยมารวมกันเขาใช้คำว่าคำซ้ำถูกปะแปลว่าอันนี้แหละต่างและชัวร์ๆติ๊กไว้ก่อนเลยมาดูข้อต่อไปตั้งหน้า พี่ถามว่าตั้งคือการเอากริยามาตั้งถูกปะส่วนคำว่าหน้าก็คือหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอามารวมกันเกิดเป็นความหมายใหม่ถูกไหมเพราะน้องเคยได้ยินไหมเฮ้ยคนนั้นน่ะตั้งตาตั้งหน้าตั้งตาขยันใหญ่เลยถูกไหมมันไม่ได้แปลว่าน้องเอาหน้าไปตั้งกับอะไรสักอย่างแต่มันหมายความว่าเฮ้ยขยันมากเลยจริงป่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เกิดเป็นความหมายใหม่เพราะฉะนั้นคำนี้เรียกว่าคำ ประสม เพราะฉะนั้นในสี่ข้อเขาถามถึงความแตกต่างว่าข้อไหนสร้างคำต่างที่สุด ก็ต้องตอบว่าข้อสี่ เพราะว่าข้อสี่มีทั้งคำซ้ำกับคำผสม ส่วนข้อหนึ่ง สอง สาม เป็นคำซ้อนหมดเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสี่นะคะ